แชร์ออกไปนะขอบคุณนะครับขอบคุณครับหัวใจนะ ถามว่าอะไรครับ มีแฟน ชื่อวินเขาคิดยังไงกับผมครับเดี๋ยวดูให้ เขาเหมือนพิจารณาเราอยู่อ่ะเหมือนกับว่าช่วงนี้เขา ก็คิดถึงเรานะแต่เขาเหมือนมีอารมณ์ไม่พอใจอะไรบางอย่างเราอันนี้พูดตรงๆไม่โกหกนะครับนะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับคือเหมือนกับว่าช่วงนี้เขาเหมือนกับอารมณ์เขาไม่ค่อยพอใจอะไรเราบางอย่างนะพูดจริงๆนะจากไพ่สี่เหรียญเนี่ย นะครับอ่าตอบให้ อ้าวแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับขอบคุณครับสำหรับหัวใจส้มนะอ่า ไหนดูซิถามอะไรมา ถามกันได้นะครับคนละหนึ่งคำถามนะครับตอนนี้ นะ ขอบคุณนะครับเข้ามากันน้อง อะไรปองพรุ่งนี้จะมีโชคไหมดูแค่สามวันนี้นะ ปองแชร์ยังพรุ่งนี้จะมีโชคไหม ดูให้นี่ครับไม่มีโชคนะไม่โกหกนะเออขอบคุณครับหัวใจส้มทั้งหลายครับจัดมา ใครถามอะไรพิมพ์ไปเลยครับนะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามขอบคุณครับสำหรับดอกกุหลาบนะจัดมานะจัดมาครับนะอืม ถามกันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามครับส้มจะได้คืนดีกับพี่กับบีไหมไพ่บอกมีโอกาสครับไพ่ The Lover ปรากฏขึ้นครับถือว่ามีโอกาสได้คืนดีครับคุณส้มนะ ไพ่ว่าอย่างนั้นนะมาไพ่มาไงก็ว่างั้นขอบคุณนะครับสำหรับดอกกุหลาบสำหรับของขวัญวันนี้นะเออเข้ามานะครับนะกดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามจัดมานะของขวัญ <laughs> จัดมาคนละหนึ่งคำถามนะครับถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะเข้ามากันได้ นะ ชื่ออะไร ต้อยพรุ่งนี้จะมีโชคถูกหวยไหมคะเดี๋ยวดูวันว่าตามหน้าไพ่ ไพ่ไพ่บอกนะเอาวันนี้นะวันนี้ไม่ถูกนะครับนะ โอมโอมแชร์ให้ผมยังไหนดูดิโอมแชร์ให้ผมยังขอผู้แชร์ขึ้นก่อนนะครับ นะ ขอผู้แชร์ขึ้นก่อนนะครับคุณโอมครับ ขอผู้แชร์ขึ้นก่อนนะครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับจัดของขวัญก็ได้นะครับนะถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์นะครับไม่ทันขอข้อความเหรอคะเดี๋ยวดูให้นะครับเดี๋ยวดูให้ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเดี๋ยวดูให้นะว่าข้อความคุณขึ้นไหม ข้อความคุณไม่ขึ้นนะเดี๋ยวแต่แต่รู้แล้วแหละคุณส่งของมาให้พิมพ์เข้ามาเลยครับถามใหม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่ขึ้นข้อความมันไม่ขึ้นนะ ข้อความไม่ขึ้นมากกว่าสิบคนขอบคุณครับนะคือมันมันไม่ทันไม่ใช่ไม่ทันมันทันแต่ว่ามันมันไม่ขึ้นเลยอ่ะนะมันไม่ขึ้นแต่เห็นแล้วแหละคุณให้ผมมาคุณพิมพ์มาเลย คุณพิมพ์มาเลยคุณพิมพ์เข้ามาเลย พิมพ์เข้ามาเลย